ค่ะ และในคลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องสุดท้ายของบทที่ 1 ค่ะ ก็คือเรื่องการรับมือภัยคุกคามในโลกออนไลน์ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงบ้าง อย่างแรกเลยนะคะ แล้วก็มารู้จักประเภทภัยคุกคามทางโลกออนไลน์กันก่อนเลย 1 ก็คือไวรัสและมัลแวร์ ไวรัสนะคะก็คือโปรแกรมที่สามารถกระจายไฟล์และระบบอื่นๆเนี่ยทำให้เกิดความเสียหาย มัลแวร์คือซอฟต์แวร์ที่ออกแบบมาเพื่อทำลายข้อมูลหรือแทรกซึมเข้าสู่ระบบ เช่น ransomware ที่เรียกร้องค่าไถ่ 2. Phishing ก็คือเทคนิคในการหลอกลวงผู้ใช้ให้เปิดเผยข้อมูลส่วนบุคคล เช่น รหัสผ่านและหมายเลขบัตรเครดิต โดยการส่งอีเมลหรือข้อความปลอมที่ดูเหมือนมาจากแหล่งที่น่าเชื่อถือได้ ต่อไปค่ะ 3. การโจมตีด้วยการปฏิเสธบริการ ก็คือการโจมตีที่ทำให้การบริการออนไลน์ไม่สามารถทำงานได้ โดยการส่งคำขอจำนวนมากเกินไป เพื่อทำให้เกิดเซิร์ฟเวอร์ไม่สามารถตอบสนองได้ 4. การโจรกรรมข้อมูล ก็คือการเข้าถึงและขโมยข้อมูลส่วนบุคคล หรือข้อมูลที่สำคัญจากฐานข้อมูล หรือบัญชีออนไลน์ เช่น ข้อมูลบัตรเครดิต และบัญชีธนาคารค่ะ 5. การหลอกลวงทางสังคม ก็คือการใช้เทคนิคในการหลอกลวงเพื่อให้ผู้ใช้เปิดข้อมูลส่วนบุคคล หรือการกระทำที่เป็นอันตราย เช่น การแสร้งทำเป็นเจ้าหน้าที่เทคนิค เป็นต้นค่ะ 6 ก็คือการโจมตีด้วยการแทรกซึม ก็คือการเข้าระบบหรือเครือข่ายโดยไม่ได้รับอนุญาต เช่น การแฮ็กเข้าสู่ระบบเพื่อขโมยข้อมูลนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 7 นะคะ ก็คือการสอดแนมข้อมูล ก็คือซอฟต์แวร์ที่ติดตามและเก็บข้อมูลส่วนบุคคลจากคอมพิวเตอร์หรืออุปกรณ์ของผู้ใช้งาน โดยที่ผู้ใช้เนี่ยค่ะไม่รู้ตัว 8 ก็คือการปลอมแปลงเว็บไซต์ ก็คือการสร้างเว็บไซต์ปลอมที่เลียนแบบเว็บไซต์ที่เชื่อถือได้ เพื่อหลอกลวงให้ผู้ใช้เนี่ยป้อนข้อมูลส่วนบุคคลหรือดาวน์โหลด มัลแวร์เข้าไปนั่นเองค่ะ